ที่นี่ศูนย์รวมความรู้กู้เศรษฐกิจ พัฒนาแนวคิดเศรษฐกิจรุ่งเรือง ดำเนินรายการบนสื่อสังคมออนไลน์ทางช่อง YouTube ของดีเจ Num Banthai เป็นรายการสะท้อนปัญหาสังคมสู่การแก้ไขจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเป็นช่องที่ รวมความคิดดีๆ เพื่อ นำความรู้สู่ประชาชน เป็นรายการที่ผลิตขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ ให้เกิดการพัฒนาและสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สุขสำบายมันเสมอมั่นเครือเก่า ทั้งผู้สาวผู้เฒ่าลุงป้าตาพ่อแม่ยาย เป็นจั่งใดน้อหมู่เจ้าลืมละไปน้อหลานเขย Num Banthai มาหาสิบ่จาสันบ่เจ้า โทรศัพท์มาเว้านำกันคือแต่เก่าแน่แหม กำลังใจแท้ๆบ่มีมื้อสิเปลี่ยนไปแม่ใหญ่เอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องชาวตำบลคูทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามที่รักและเคารพทุกท่าน กับผมนายวิเชียรสุริเวช สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคูทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้ทางรายการนำความรู้สู่ประชาชนดำเนินรายการโดยดีเจ Num Banthai ลูกเขยหลานเขยของพี่น้องบ้านเฮาผู้เก่าคนเดิม มื้อนี้ขออนุญาตนำท่าน ไปรู้จักกับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งเด้อครับ บุคคลท่านนี้เพิ่นเป็น ผู้มีต้นทุนทางสังคมค่อนข้างสิสูงพอสมควรเด้อครับ เพิ่นมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกบ่ว่าสิเป็นสื่อหนังสือพิมพ์ โทรทัศน์ ทั้งในและนอกประเทศรู้จักกับเพิ่นเป็นอย่างดีครับ ณ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ในนามผู้ดำเนินรายการนำความรู้สู่ประชาชนขอจูงมืออันสูงเกียรติของพี่น้องไปพบกับประธานชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคาม อาจารย์ยศเล่าอันเพิ่นสิพาเฮาไปพบกับบางสิ่งบางอย่างที่สังคมควรที่สิให้ความใส่ใจและร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อสังคมที่น่าอยู่และป่าไม้ที่บริสุทธิ์ ปราศจากสิ่งเจือปนต่างๆที่เป็นเหตุเฮ็ดให้มีความรู้สึกว่าเฮากำลังสูญเสียธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดี เป็นหยังเฮาจั่งต้องรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้มีความอุดมสมบูรณ์เอาไว้ ขอมอบหน้าที่อันสำคัญยิ่งให้กับผู้ชำนาญการพิเศษด้านนี้โดยเฉพาะเป็นผู้ เว้าผู้จากับพี่กับน้องเองกันแล้วกันนะครับ พร้อมแล้วไปพบกับอาจารย์ยศเล่าอันได้เลยครับ
ชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคาม กำลังคืนอิสรภาพให้กับต้นไม้นะครับ ญาติพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่นำป้ายมาตีตะปูตอกกับต้นไม้นะครับทำให้ต้นไม้ได้รับ ความเสียหายนะครับต้นไม้คือสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับ พี่น้อง อย่าโกรธพวกเรานะครับเพราะว่าเราจะช่วยกันรักษาต้นไม้เหล่านี้ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญของชาติไว้ให้กับลูกกับหลานต่อไป สำหรับเจ้าของป้ายอยากได้คืนก็ติดต่อได้ที่ ประธานชมรมอนุรักษ์ มหาสารคามนะครับครูยศเหล่าอัน เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่หมู่เก้าบ้านโจดตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับป้ายทุกชนิด ทุกยี่ห้อที่ติดไว้กับ ต้นไม้ในป่าโคกหนองคองแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นป่าที่มีความสวยงามที่สุดจะต้องถูกจัดเก็บนะครับ ฉะนั้น ญาติพี่น้องเจ้าของป้ายนะครับไม่ว่าท่านคิดจะมาปักป้ายตามต้นไม้ต่างๆนี่ขอให้หยุดกระทำการนะครับขอให้หยุดกระทำการหยุดปักป้ายใน ต้นไม้สาธารณสมบัตินะครับห้ามตอกและตีตะปูซึ่งจะทำให้ต้นไม้ได้รับความเสียหายนะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับเราจะเก็บป้ายเหล่านี้ ไปไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ญาติพี่น้องมาทำการปักต่อไปนะครับ ให้ท่านขึ้นป้าย ตามความเหมาะสมตามความถูกต้องครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงหน่วยประชาสัมพันธ์จากชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้โครงการของเราก็คือที่ได้ประกาศไปแล้วเป็นเวลาหนึ่งเดือนก็คือให้ เจ้าของบริษัทห้างร้านต่างๆที่นำป้ายมาติดกับต้นไม้ตีตะปูตอกกับต้นไม้ทำให้ต้นไม้ได้รับความเจ็บปวดและได้รับความทรมานพี่น้องครับ วันนี้ชมรมอนุรักษ์มหาสารคามได้ทำหน้าที่ดูแล รักษาและคืนอิสรภาพให้กับต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ทำการถอนป้ายต่างๆที่ ถูกตีตะปูอยู่กับโคกหนองคองตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับป้ายทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าบริษัทห้างร้านอะไรต่างๆท่านอย่าโกรธนะครับ ท่านมารับป้ายคืนได้ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่หมู่เก้าบ้านโจดตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามซึ่งเป็นบ้านที่ทำการของชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคามสาขาอำเภอเชียงยืนนะครับมารับป้ายคืนได้นะครับต่อไปก็ขอให้ญาติพี่น้องเจ้าของบริษัทห้างร้านต่างๆได้รับทราบโดยทั่วกันว่าการปักป้ายตามต้นไม้และตีต้น ตีตะปูตอกไว้ทำให้ต้นไม้ได้รับความเจ็บปวดจะต้องไม่มีอีกนะครับ ขอกราบขอบพระคุณ ญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เห็นใจต้นไม้นะครับอย่าโกรธอย่าเกลียดกันเลยนะครับถือว่าทุกคนช่วยกัน รักษา สาธารณสมบัติของชาติ ของบ้านของเมืองเพื่อส่งต่อให้ลูกหลานสืบไป ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ